เป็นสาธตะจนนหลายตอนนี้ก็มาพูดกันถึงเรื่องสมเด็จอมปถมซ้ำ,ำ,ำ,ำคราวซ้ำตับคำว่าสมเด็จโอมปถมก็คือพระพุทธเจ้าองค์แรกองค์แรกหรือองค์ที่หนึ่งเรียกว่าปฐม <c oughs> <c oughs> การที่จะรอรูปสมเด็จโอมาถมก็มีอยู่ว่ามีในแพทย์จรูน เคยปรารภว่าหลวงพ่อเคยปรารภเรื่องสมเด็จอมปรถมอยู่เสมอทำไมจะไม่หล่อรูกยิงคิดตั้งใจจะหล่อรูกสังขึ้นมา <c oughs> ขอเล่าย้อนตอนหลังสักนิดหนึ่งคือเมื่อประมาณพศออ2513จะไม่ได้แน่นอนอาจจะผิดก,ก็ได้พศอ อนนั้นอตมาตมาอยู่วัด่าตุสงแล้ว <c oughs> แล้พลพลอากาศเอกอทธรโรจนวิพาฒเวลานั้นเป็นนาวาอากาศเอกเป็นผู้บังคับกองฝึกกองโรงเรียนการบินที่นครราชสีมาทร <c oughs> าบอาตมาป่วยก็นิม,มนต์ไปพักที่นั่นตอนกลางคืนสามีพัญญา ก็ตั้งจ,จะเราเจริกรรมฐานอาตมาเป็นคนแนะนำขณะที่แนะนำเขาอยู่เมื่อเสร็จแล้วก็ทำสมาธิขณะที่ทำสมาธิปัญดาานพุทธบริษัทสิ่งที่คาดไม่ถึงก็ปรากฏขึ้นนั่นคือเห็นเป็นพระพุทธเจ้าในปางนิพพานยืนสองแถวยาวเหยียดไปข้าน้า แล้วก็พนมมือยังมีความรู้สึกในใจว่าในบางทีอาจจะเป็นประอุปาทานของเราเพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยก้มทิศาให้ใครแม้แต่บ้านเรือนเล็กๆที่ทั้งคาต่ำๆที่พระพุทธเจ้าเข้าไปทั้งคาก็สูงขึ้นแต่เวลานี้เราเห็นพระพุทธเจ้ายืนพนมมือ อุปลาทานคือกิเลสเขากินใจมากเมื่อน,นึกเพียงเท่านี้ก็เห็นภาพหลวงพปานปรา,ปา,ปา,ปากฏขึ้นข้างๆท่านบอกคุณไม่ใช่อุปลาทานปลเดี๋ยวพระพุทธเจ้าอ,อมาถมเ,เสด็จมาอีกประมาณสักห้าน,นาทีก็ปรากฏว่ามีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งรูปร่างใหญ่โตมากสูงมาก มาในรปูปของปางนิพพานเดินมาระหว่างระหว่างช่องกลางพระพุทธเจ้าทุตองคง์องข์อง,ง,งก้มนิสระองกราบแสดงความเคารพพราะบ่อนมืออยู่แล้วพอท่านเดินมาถึงอาตมาท่านก็พูดว่าข้าจะนั่งที่ไหนวะในเมื่อไม่มีที่นั่งข้าก็หัวแกเป็นแท่นก็แล้วกัน เลยนั่งบนหัาท่้นท่านก็นบอกว่านับต่ว,ตว,วันนี้เป็นต้นไปก่อนที่แกจะเจริญกรั้นสอนกรรมฐานก็ดีจะพูดธรรมะก็ดีจะเทศก็ดีบอกฉันก่อนฉันให้พูดตอนไหน,นให้เทศตอนไหนจะว่าตามนั้น <c oughs> ก็เป็นความจริงบรรดาธรรมพุทธบริษัทเวลาสอนกรรมฐานก็ดี เท่ก็ดีบางทีคิดว่าวันนี้จะพูดเรื่องอย่างนี้แต่พรพูดเข้าจริงๆเรื่องนั้นไม่ได้พูดไปพูดอีกจุดหนึ่งอันนี้เป็นดินลาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์การเทของพระพุทธเจ้ามุ่งเฉพาะบุคคลสำคัญคนใดคนหนึ่งไม่ได้หวังคนทั่วไป คนจะนั่งสักพันสองพันห้าพันก็ตามท่านจะดูจิตใจว่าบุคคลใดจะรับคาเทศนางท่านได้จะสามารถบรรลุมรรคผลได้ท่านจะจี้จุดเฉพาะคนนั้นเอาจุดเด่นแต่ว่าคนที่มีความดีใกล้เคียงกันก็พลอยบรรลุมรรคผลไปตามๆกันอันนี้ก็เช่นเดียวกันอาตมาเวลาเทศน์สอนกรรมฐาน ก็ไม่เคยได้พูดตามที่คิดไว้สักทีอาจจะเป็นเพราะท่านดนใจถ้าจะถามว่าเป็นที่ชอบใจของคนทุกคนไหมท่านก็ขอตอบว่าไม่แน่นัก <c oughs> ไม่แน่นักท่านนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านอาจจะจี้จุดเฉพาะคนใดคนหนึ่งแต่คนบางคนอาจจะไม่ถูกใจก็ได้นี่เป็นเรื่องธรรมดา ็จึงมาคิดว่าในเมื่อท่านมีพระคุณอย่างนี้แล้วก็เห็นเป็นปกติจึงคิดจะหล่อโลกทกานขนมาวันหนึ่งจึงอรัตนาปกรปกรกรมฐานเสร็จแล้วท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆตามความพอใจเ <c oughs> มื่อกลับมาทั้งที่คิดว่าสมเด็จอมภสมจริงๆรูปร่างสมัยที่เป็นมนุษย์ท่านเป็นยังไง ็ขอรัตนาขอต้องการพบท่านท่าน,นมาปรากฏพระองค์เ็นโคตรทรงสวยมากหน้าของท่านอิ่มเหมือนไข่เหมือนไข่แก้มอิ่มยิ้มน้อยๆดูมิป,ปากไม่บุ๋มไม่เหมือนพระพุทธรูปที่เขาปั้นกันพระพุทธรูปที่เขาปั้นกันนี่แก้มตอนตอนตอนปากบุ๋มลงไป ท่านบอกว่ารูปร่างของฉันจริงๆเป็นอย่างนี้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ถ้าต่อมาก็เปลี่ยนรูปถ้ารูปร่างของฉันในสมัยที่ผ่านแล้วเป็นอย่างนี้ถ้าเปลี่ยนให้ดูถ้าถามว่าถ้าจะปั้นลูกของท่านจะให้ปั้นแบบไหนจะปั้งปั้นแบบที่ผ่านสมัยบาปเป็นบบมนุษย์ถ้าบอกว่าปั้นอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าท่านก็น,นั่งทำภาพให้ดูเป็นเหมือนพระพุทธรูปปั้นแล้วก็มีเรือนแก้วเป็นพรทธิราชท่านให้ดูตัวรูปจริงๆที่ให้ปั้นไม่เหมือนกับรูปจริงคือ,อไม่เหมือนกับรูปที่เป็นมนุษย์และก็ไม่เหมือนกับรูปที่นิพพานแต่ว่าเป็นรูปที่ท่านต้องการ ท่านมาแสดงแบบนั้นอยู่ทั้งสามวันติดกันมานั่งให้เห็นประวันวันประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ดูจนละเอียดแตคิดในใจว่าเราเป็นคนเห็นแต่ช่างเขาไม่ได้เห็นาอาจจะปั้นไม่เหมือนก็ได้จึงขอบารมีของท่านบอกว่าเวลาที่ช่างเขาปั้นขอได้โปรดไปดนใจเป็นไปตามพระพุทธประสงค์ ท่านก็ยอมรับจึงได้สั่งให้ในายประเสิยแก้วมณีปั้นรูปที่พึ่งขึ้นแล้วก็บอกว่าบอกรักษณะว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าในที่สุดมันก็ปั้นเสร็จก็ไม่ดูเหมือนกับรูปที่ท่านแสดงจริงๆนี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์แต่ว่านายประเสิยคนนี้ก็จเจริญกรรมฐานมโนยิธิมโนยิทธิได้ แกก็ทําอะไรตา,ต,าตามก็ามตามตามกาลังใจที่แกได้มาพรอาตมาก็บอกว่าก่อนจะปั้นให้จุดโทษจุดเทงก่อนอารัตนาวารีเขาท่านก่อนขอให้ท่านดนใจให้มือทําตามไปที่ท่านต้องการ <c oughs> ความจริงก็เป็นอย่างนั้น <c oughs> ตอนนี้ก็มานั่งนึ่งอีกทีว่าเรามีพระพุทธรูปทุกองค์ ในสถานที่สำคัญเราก็บรรจุพระรมสารีทิกธาตุแต่พระรมสารีทิศธาตุโดยมากเป็นขององค์ปัจจุบันสำหรับพระรมสารีทิศธาตุพร,ระองค์ฐมเราจพระหาได้ที่ไหนกำลังใจก็นั่งนึกคิดว่าเราทำยังไงจริงจะได้พระรมสารีทิศธาตุของสมเด็จอมภสม เมื่อคิดว่าเวลาการนานมาแล้วพรษษาะรำสาลีธาตุย่ยหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เอาขององค์ปัจจุบันบรรจุก็ถือว่าเป็นคนละขั้นตอนเป็นคนละองค์ต่อมาเมื่อขณะที่ท่องเที่ยวไปในที่ต่ตางๆจบก่อนจะนอนมันก็ไป ใการไปในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการทัศนาจรไปเมืองสวรรค์ก็ดีมันรบก็ดีพรมก็ดีมันเบื่อเต็มทีแล้วจืดเวลานี้ไม่ไปไหนที่ไปจุดแรกคือเทวสภา <c oughs> ไปที่ตรงนั้นก็ไปไหว้ท่านผู้มีคุณตั้งแต่ชาติก่อนโน้นมาจนชาติปัจจุบัน ที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์บ้างเป็นผู้มีคุณบ้างเป็นบิดามันดาบ้างเป็นต้นไหว้ท่านแล้วท่านก็แนะนําบางอย่างที่ทําถูกบ้างผิดบ้างที่ไหนถูกท่านก็บอกว่าถูกที่ผิดท่านก็แก้ไขก็เป็นว่าไปอย่างนี้ทุกคืนหลังจากนั้นก็เข้าวัจุดามุนีเจดีสถาน ไปนบับการพระเจ้าที่นั่นพระหันมีเยอะก็ไหวท่านออกจากพระุรามณีเจดีสถานแล้วก็ไปนิพพานไปวิมายขององค์สมเด็จพระถมขอโทษอัจบันก่อนพรธะธรรมนาโคดมไปนบับรการท่านเสร็จถ้ามีอะไรที่ท่านจะบอกท่านก็บอกถ้าไม่มีอะไรที่ท่านไม่บอกท่านก็เฉย ก็นั่งนับปรการด้วยความชื่นใจหลังจากนั้นท่านก็สั่งให้ไปามายของเธอในเมื่อไปามายก็จะมาเองในที่นั้นจะพบพระอรหารมากจะมีพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์มีองค์ปถมเป็นประธานทรงให้โอวาตอยู่ทุกวันเตือนทุกวันมีอะไรผิดมีอะไรถูกมีอะไรควรทำมีอะไรควรพูด ท่าจะแนะนำก็เมื่อกลับมาแล้วก็นอนคิดว่าเราจะนอนให้หลับพอกำลังจิตจะเริ่มเคลิมก็ได้ยินเสียงว่าพระรมสาดีก็ท่าต้รงทเต็อุปสมเอามาให้แล้วนะวางไว้ที่ตลับบนเตียงข้างๆหัวนอน ยินเสียงชัดเจนแจ่มใสมากเหมือนเสียงโอปัจจุบันจึงลุกขึ้นมาเปิดไฟฟ้าปรากฏว่าที่ตรงนั้นไม่เคยวางตลับมีแต่วางหนังสือทา่จับด,ดูก่อนหลับ <c oughs> ก็มีตลับพลาสติกแบบปัจจุบันอยู่ลูกไปเปิดดูเห็นวราพระมรสาดีกธาธตุองค์โตสองสององค์ ก็ดีใจว่าเป็นของโอถมแน่เพราะเราไม่เคยวางไว้ก็เก็บไว้ในที่สการะบูชาเอาไว้บรรจุท่านและต้นเหตุเป mm. mm. ็นอย่างนี้นะถ้าต่อมาท่านก็บอกว่าจะทำวันดบชั้นที่ไหนก็ถามท่านว่าสถานที่ไม่มีแล้วด้านหน้าวัดเต็มไปหมด ที่บมองเห็นได้ไม่มีมีแต่หลังวัดหลังวัดก็ไม่สมควร <c oughs> แต่ก็บอกว่ามีที่สําคัญอยู่ที่หนึ่งตอนนั้นก็เวลานั่นกำลังป่วยมากก็พยายามให้พระขับรถไปไปดูสถานที่ค่อยๆลงจากรถเดินมันก็จะล้มแต่ญาติโยมพุทธบริษัทไม่มีใครเข้าใจ เพราะเวลารับแขกแข็งท่าทางพูดท่าทางแข็งแรงนั้นความจริงไม่ใช่เป็นกําลังพระท่านช่วยหลังจะรับแขกแล้วก็ป่วยอาเจียนลุกไม่ขึ้นเดินไม่ไหวนี่เป็นอำนาจพุทธานุภาพใหะสถานที่ตรงนั้นท่านบอกว่าเอาตรงนี้สถานที่ตรงนั้นมีความสำคัญท่านบอกมีพระบรมสาราีรัตน์สำคัญมาก แต่ความจริงก็เป็นความจริงมีคนเห็นอยู่เสมอว่ามีดาวดวงใหญ่ขึ้นจากพื้นผืน,น,นดินตรงนั้นมีแสงสว่างมากลอยไปเหนือนยอดไม้น้อยๆวนไปวนมาในวัดเล่วกับที่เดิมมีคราวหนึ่งมีพันรีพงเทพเธอมาอยู่เป็นเพื่อน เอห็นข้าวคือเธอก็นั่งรถกวดมาดาวตัวนี้จะลอยไปไหนเธอก็วิ่งตามไปวนไปวนมาอยู่พักก็กลับที่เดิมเธอก็มาบอกว่าเมื่อคืนนี้แปลกเห็นดวงดาวขึ้นจากแผ่นดิน,นก็เลยบอกว่านั่นไม่ใช่ดวงดาวปเป็นพระโรงสาดีธาต์ท้า้สร้างมณฑบตัวน,นั้นจึงสั่งลงชิดแก้วแดงเป็นนายช่างทำการก่อสร้าง โดยเฉพาะเรือนแก้วบรรดาจงพุทธวิสัทองค์วฐถมสร้างหน้าตักสี่เสกเป็นผ้าหล่อโต๊ะดือหะ,ะแล้วก็ผสมทองคำเฉพาะเพชรที่ประดับเรือนแก้วหรือว่าผ้าทิพ์ท่าที่เราเห็นมีราคาเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทเศษ ถ้าความจริงไม่ใช่เพชรจริงๆนะอย่าขาโมยไปนะถ้าแกะมาหนึ่งเม็ดราคาเต็มของเขาจะประมาณ1 2บสหรืสิบามบทตอนนั้นเองตอนนี้ซื้อมากเพื่อประดับเป็นแก้วหอยสวยเพราะว่าคนใกล้จะาตายเคืออตาตมาเองใกล้จะาตายอายุครบอายุไขแล้วครบอายุไขก็เป็นอายุที่ควรตายก็ทำทิ้งทวน แล้วก็มีคนช่วยมากมีคนมีใครบ้างจะไปขอบัญชีเขามาดูถ้าเขาคัดไว้ก็จะมาพิมพ์ท้ายหนังสือมีพลโทสมศักดิ์คณะช่วยมาหนึ่งล้านบาทที่จำได้นะนอกนั้นมีใครบ้างก็ไม่ทราบมันเยอะแยะโอปถมงโอปปถนั้นช่วยกันมากสำหรับพื้น ที่แรกคิดว่าจะใช้คลินิกอะไรไม่สาบมันสวยๆแต่ว่าพระท่านบอกว่ามันแข็งมากต้องสั่งเขาตัดให้พอดีก็เลยแล้วล้มความตั้งใจก็พอดีพันโทพนายแพทย์นพพรกลิ่นสุภาพร้อมในคณะชาจังหวัดจันทนาการจันบุรี พลโทในพวดในแพทย์ทัพอนี้เป็นผู้ครับกองพันเสนารักของพลที่เก้าสนใจเรื่องบอญกุศลมากได้ทำตาดำตาขาวของพระพทธร,รูะนาจากรีนิ้วมาถวายประมาณหกร้อยหกร้เศษได้นำนิงก้อนเล็กๆนามาบอยทำคืน เลยตัดสินใจว่าในเมื่อมีผู้ศรัทธานำนินมาให้ตั้งตตงตันกวา่าเราก็ไม่ควรใช้อย่างอื่นใช้ขัดพื้นด้วยนินแทนที่จะเป็นหิ้นขัดหรือว่าจะเป็นอ่าเป็น,ปนหินอ่อนจะเป็นกลีนิกไม่เป็นแล้วใช้นินเป็นพื้นเป็น,ปน,ปนพื้นพื้นขัด ถ้านินไม่พอจริงๆเอาอื่นผสมนี่กรวมความว่าความสำคัญนในการสร้างองมตมคือว่าคนไม่เคยคิดก็อาอจจะคิดบ้างก็ไม่ทราบว่าพระพุทธเจ้าจริงๆที่มีความลำบากมากคือองค์ต้นเพราะไม่เคยมีพระเจ้าเป็นครูมาก่อนต้องลำบกลำบาก,บ,กบุกมา ทั้งๆท,ท,ที่ไม่มีแบบเป็นเหตุโดนใจให้ตั้งใจคิดจะเป็นพระเจ้าต้องใช้เวลาถึงสามสิบไขยกับเศษจริงจะได้รู้ว่ารูร้อภิเศษสมาทำโพธิญาณถ้าถามว่ารู้ได้ยังไงก็ตอบว่าถามท่านที่และคนฟังและคนอ่านยี่คิดไหม,มว่า พูดอย่างนี้เป็นคนบ้าหรือคนดีบางท่านจะบอกว่าพระพุทธเจ้าที่ผ่านเป็นแลมีสภาพศูนย์จะไปคุยก็ได้ยังไงก็ต้องขอตอบว่าก็ต้องเป็นคนศูนย์เหมือนกันเมื่อท่านศูนย์ไปแล้วแล้วก็ศูนย์บ้างถ้าศูนย์ต่อศูนย์พบกันก็เป็นสองศูนย์ สองนก็มีสภาพกลมเหมือนกันแต่โตเล็กกว่ากันเท่านั้นเมื่อศูนย์ต่อศูนย์คุยกันก็รู้เรื่องกันถ้าท่านศูนย์เรายังไม่ศูนย์เราก็คุยกับท่านไม่ได้กรองความว่าอาตมาก,ก็เป็นคนศูนย์อันหนึ่งศูนย์จะความเป็นหนุ่มสองศูนย์จะความเป็นคนปกติมีอาการป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติ แล้วก็สามศูนจากความเป็นคนที่คิดว่าไม่ศูนนั่นคือความหวังมีอย่างเดียวคิดว่าเราจะต้องตายเวลานี้อายุเจ็ดสิบห้าปีตามไป,ไปสุธิเป็นอายุไขควรตายแล้วไหนไหนจะตายก็ทำทิ้งทนจะพราะองค์ประถมราคาเท่าไหร่ไม่ทราบ เฉพาะเพชรที่ประดับ770,000นเจ็ดมืเศษเอาแต้ก็บนดบทั้งหมดก็จะโกแก้วปีแก้วทั้งข้างนอกข้างในให,ให้คล้ายๆกับวิมันของท่านทำแบบคล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนพระวิม่นของท่านสวยมาก <c oughs> เดี๋ยวจะถามว่ารู้ได้ยังไง ก็ตอบตามได้ว่าคนศูนย์นี่มันก็รู้อย่างศูนย์ศูนย์นี่ก็บอกว่านิพานมีสภาพศูนย์อาจจะมาขอย้อนว่านิพานมีสภาพไม่ศูนย์นิพานจะศูนย์มาจากความชั่วจะสรงไว้แต่ความดีก็หากจะมีคนคล้ายๆว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ก็ต้องตอบว่าเป็นเรื่องของท่าน ต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างมีความเห็นจะให้เหมือนกันไม่ได้ถ้าหาว่าที่มีพานมีสภาพสนจริงๆทำไมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิงกล่าวอ้างอิงถึงพระเจ้าองคนั้นพระพุทธเจ้าองค์นี้อ,อย่างคำว่าสัพพปาป,ปสัสะกระนังท่านอนหลายจงอย่าทําความชั่วทุกอย่างสองโกเจสุเจสุสมัติ ต้องทำแต่ความดีสามสติตรประโยน์ปัน,นังต้องทาจิตใจผ่องสายใจกิเลสเอตัง,งพุทธานาสาสนังพระพุทธเจ้าทุกองค์ตัดอย่างนี้เหมือนกันหมดพระเจ้าธนู้ได้ยังไงถ้านิพพานมีสภาพสูญพระเจ้าจะทำไมจะรู้พระเจ้าทุกอง์ตัดอย่างนี้เหมือนกันหมดก็แสดงว่านิพพานมีสภาพไม่สูญเฉพาะของคนไม่สูญ นิพพานมีสภาพศูนย์เฉพาะของคนศูนย์จากนิพพานกรงความวัวบรรดาท่างพระธัวิษัทั้งหลาย <c oughs> การหล่อโลอ์ปฐมนี้บรรดาญาโยมพระธวบริสัทนำทองมาถวายกันมากเป็นกรณีพิเศษถ้าการหล่อโลกนี้ก็จะหล่อวันที่ส5ห้ามีนาคมสอง5รยส มีสมเด็จพระตโคสาจารย์วัสมย,ยาเป็นประธานจับสายสินในการหลอ่อความจริงน,นพ่อสมเด็จพระตโคสาจารย์นี่บางท่านอาจจะไม่รู้ค่ามท่านเป็นพระสูนเหมือนกันคือสูนจากการยดึยดตัวยดึยดยดึดฐานดาศ ท่านเป็นสมเด็จท่านไม่เคยแสดงความพระองอ์องค์เป็นสมเด็จเลยไม่เคยถือเนื้อถือตัวถือเป็นกันเองทุกอย่างแกบทุกคนที่ไปหาไม่มีมานิทิและมีความเข้าใจเรื่องของคนมีความเข้าใจเรื่องของใจคนอย่าง คุณพลโทสมศักดิ์สืบสงวนพลโท,โทนะเคยไปกับหมอรัตด,ดาไปหาท่านท่านจะวัดอยู่บนกุฏิแล้วก็ทั้งสองคนก็ไปคอยเมื่อถึงเวลาไม่ลงมาท่านไม่ลงมาทั้งสองคนก็บอกว่าในเมื่อท่านจะวัดแล้วก็กลับเถอะคนเบาๆเท่านั้นเสียงก็แหลมเปิดประตูหน้าต่าง ถ้าท่านก็ลงมาอาตมาเคยปรึกษากับมหาวิจิตเรื่องจะททำบุญวันเกิดของท่านปรึกษากันที่ซอยสายลมว่าเราคิดจะทําอย่างนี้ได้ไปกราบเรียนให้ท่านทราบว่าอันไหนท่านตัดเราก็ตัดตามท่านอันไหนเราให้เติมเราก็เติมตามท่านถ้าเสร็จแล้วก็ไปหาท่าน ท่านนั่งรอรับอยู่ท่านยังไม่ขึ้นกุฏิเมื่อกราบเอเงยหน้าขึ้นมาทา่านบอกว่าปีนหน้าจะทำอะไรก็บอกนะทำตามทุกอย่างแหละนั่นคุยกันนี่สอยสายลมถ้าท่านอยู่ทวัดสาม,มิยาทำไมจึงรู้ก็เป็นว่าสมเด็จพุะตโกสาจารย์นี่มีความสำคัญมากเป็นประธานการหล่อพระคราวไรไม่เคยเสีย คราวหนึ่งลมแรงจัดช่างแอกว่าถ้ารมแรงแบบนี้การเททองลำบากยังไงไงพระต้องเสียแน่ต้องมีเว้ามีโบมีแหวงแต่เธอก็พยายามทำไปด้วยความลำบากจนเสร็จตอนเช้าตรู่ช่างต้นสตุทธ็์พระโ,โคสา,าจารย์สับเสศินนะจอนเช้าตู่ช่างรีบไปทุบหุ่น ไม่อยากคนอื่นเห็นคิดว่าถ้าเสียก็รีบเก็บแต่ที่ไหนได้บรรดาธรรมพุตสสัตพระทุกองค์เรียบร้อยเกือบไม่ต้องแต่งช่างดีใจตน,นตาไหลที่ขอท่านหลายจะมีความเข้าใจว่าผมาะโโฆโฆตถรพรโฆโฆุทโคษาจารย์มสัมภยาเป็นพระโฆโฆโฆที่มีสภาพศูนย์เช่นเดียวกันอาัปดาบรดาธรรมธุตสสัตทุกท่านการเล่าสู่กาฟังก็แค่นี้ขอจบเพราะเวลาหมดได้กี่นาที เลอประมาณครึ่งนาทีจะขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนามงคลสมลบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาพุทธนันพัฒนพุทธศาสนิชนผู้รับฟังก็ตามผู้อ่านก็ตามจงมีกความสุขปรารถนาสมหวังรวยตลอดชาติทั้งชาตินี้และชาติหน้าถ้าใครต้องการหวังที่ผ่านก็ได้นิพพานท้งความปรารถนาใครไม่อยากไปนิพพานก็ขอให้รวยตลอดทุกชาติสวัสด,ดี